นาซีเยอรมัน จักรวรรดิญี่ปุ่น ญี่ปุ่นบุกโจมตีจีนโดยจักรพรรดิฮิโรฮิโตะ ในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ที่อินโดจีนได้มีการฝังคนจีนทั้งเป็นเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าตัวเองยิ่งใหญ่ สหรัฐก็เลยคว่ำบาตรญี่ปุ่นโดยการไม่ค้าขายน้ำมันให้กับญี่ปุ่นอีก พอสหรัฐไม่ค้าขายให้กับญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็เลยบุกโจมตีสหรัฐด้วยการทิ้งระเบิดที่อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการปลุกให้ยักษ์หลับตื่นขึ้น ญี่ปุ่นก็เลยชิบหายเลยทีนี้ ก็เลยโดนกลายมาเป็นฝ่ายที่ป้องกันแทนซะเอง แล้วทางสหรัฐก็มีการรวบรวมยุทโธปกรณ์และเหล่าเครื่องบินต่างๆหรือรถถังและเหล่าทหารเกณฑ์หลายร้อยนายเพื่อร่วมสู้ในสงครามครั้งนี้
There comes a time in the affairs of men when they must prepare to defend not their homes alone, but the tenets of faith and humanity.
โฟร์ดีบ็อกซ์
รอบนี้เราไม่อยู่ทีมเมลเลอร์นะครับ เราอยู่กับเพิร์กอ่าเพิร์กเลโคนะครับ เพิร์กเลโค เลโคนะครับ
นี่ทีมไหนเนี่ย
โอเค
เฮ้ยไม่ใช่ญี่ปุ่น นี่เราอยู่กับ ฝรั่งเศส
อืม
เราเป็นทหารฝรั่งเศสตรงนี้
โอ้โห แล้วดู เออเออเออ
เฮ้ยอ้ว
เออ เฮ้ย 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 มึงยา มึงยา มึงยา
อ้ว
โอ้โห ต่อย
รู้สึกจะไม่ใช่เดี๋ยว
เอ
โอ้ยอ่ะ
อ
ฮะ
มาแล้ว มาแล้ว ยังไง ยังไง นี่ยิง ยิงอัดด้วย โอ้โห
เราเราเป็นทหารอะไรเนี่ย
Dimitri! Finish those rats!
ฝรั่งเศส ฝรั่งเศส
Once again,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูตรา
you cheat death.
ไม่ใช่โซเวียต
เฮ้ยเยอรมนี
Our tanks are ready to smash this line
อะ
ไม่เราเป็นโซเวียต
and...
อ๋
Turn now!
อ
ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง
I'm not hearing gunshots! There is no point shouting.
โซเวียตยังเป็นพวกกับ
They are already bleeding to death.
อเมริกันอยู่
อ๋อโอเคมา
Then maybe our
มาขอบใจมาก
อ่า
friend
ปืนที่ให้
ปืนไป
will help them bleed faster.
ส่วนทหารที่หมอบอยู่นี่มันอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุณโอ้ยบักบักบัก
โอ้ปืนกระสุนทองด้วยนะ
เดี๋ยวนะพวกนี้ทหารอะไรเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ปาดแม่ง
พวก เฮ้ยพวกเราพวกเราเป็นโซเวียตส่วน ส่วนทหารที่นอนตายอยู่เป็นฝรั่งเศสเอ๊ะ
อ้าวกำอ๋อ มันจะแยก
แสดงว่าเรามาเล่นฝั่ง
ศึกระหว่าง
ช็อตตัวร้ายบ้าง
อ๋ออย่างนี้เองโอเค
จะเรียกช็อตตัวร้ายมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าในสงครามมันไม่มีฝ่ายดีฝ่ายชั่วอยู่แล้วมีแต่ฆ่าไม่ก็ไม่ก็รอด
เอาไป
แต่ว่าพออยู่ดีๆมันย้ายมาอยู่ที่นี่นี่งงเลยเกิดอะไรขึ้นวะ
นี่ไง นี่ไง ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลกมันมีระเบิดขวดนะกดสี่ใช้ได้
อ้าวไปทางนู้นเหรอ
ใช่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 มาทางนี้มาทางนี้
เอ๊ะ
รอบนี้นี่น่าจะมัน น่าจะมีความเดือด โอ้โหชิบหายระเบิดถอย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 
เอาไปเออระเบิดกลางอากาศ
Headshot โป้ง headshot โป้ง headshot
โอ๊ย ปะ
โป้ง headshot ยิงทำไมยิงทำไม
เออ เกลียดจริงๆเกลียดจริงๆเลยพี่ตัวเองมือสั่นเนี่ย
โป้ง headshot โป้ง headshot ถอยดิเฮ้ยถอยถอยถอยโป้ง headshot โป้ง headshot
นั่นไม่ใช่ headshot แล้วนั่นมันหลัง เออ
โป้งกลางหลังอ้าวยิงกำหินเฉย โป้งหวัดดีเพื่อน
นายยิงอะไรอยู่วะฉันมองไม่เห็นอ๋อ
เขายิงอะไรกันวะ
โอเคตาย หมด
โอเคจบแล้วใช่ไหมไปไปไป ก็คือสลับกันระหว่างทหารฝั่งร้ายกับฝั่งดี
ว่าเราว่าเราน่าจะไม่ใช่นายอย่าใช้คำว่าฝั่งร้ายฝั่งดีต้อง บอกว่าอเมริกันกับโซเวียต
สลับสลับเนื้อเรื่องกันสลับเนื้อเรื่องกัน
เพราะว่าใช้ใช้พูดว่าโซเวียตเป็นตัวร้ายมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าสำหรับพวกเขาโซเวียต
เฮ้ยระเบิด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 
เอื้อ
นั่นไงกูว่าแล้ว แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน
เออ
โอเคเดี๋ยวช่วยฮิวเดี๋ยวช่วยฮิว
smoke weed every day
everyday มึงสบายแล้วมึงโดนยิงยาเนี่ย คนอื่นเขาเจ็บกันไอ้หอยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหยิงทีละนัดได้โคตรเกลียดปืนนี้แต่ก็ชอบนะ
บ่ายจะหาปืนเปลี่ยนคือสไน
ไอ้หนุ่มว่าไง
sniper ไอ้ปืน sniper นี่มันก็ยิงดีอยู่หรอกแต่ว่ามันเล็งยากอ่ะเพราะว่ามันต้องเหนียวยิงเหนียวยิงเอ้ยยิง
นี่ไงมันมีปืนกลอยู่นั่นไง
สลับยิงสลับ ปืนกลมันยิงไกลแล้วมันดีดไงมันยิงไม่แม่น
ดีดอยู่แล้วมันดีดอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกติ
เอออันนี้ค่อยดีหน่อย
เฮ้ยหลบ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 รถมันมารถแห่ขบวนมาว่ะ แล้วจะคานทำไม ไม่ต้องคานคราวหลังอ่ะไม่ต้องคาง
ใครคานล่ะ
ยิงขาเนี่ยอย่าคางคราวหลังรู้ป่ะ ไอ้นี้ก็ไม่ให้แท็บสักนัดเลยเว้ย โอ้โหโอ้โห พี่จะเอาผมหรือเปล่า เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นหนุ่มหลังหลังหลังโอ้โห ที่ถ้าไม่ได้ตูนี่ป่านนี้มึงตายไปแล้ว
ไปเลยนะโฮ
ระวังดิระวังระวัง มันอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลย
อ้าวระเบิดสิ
นี่ไง เจ็บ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 
ฮะใครเจ็บ
ฉันเนี่ยเจ็บ อีบ้าเอ้ยนี่ไง หมันไส้
โอ้โห
เอ ไอ แม่งยืนอย่างกากเลย
เออไอ้ปืนนี้ก็ดีหน่อยมัน
ช่วยยิงหน่อยก็ดีนะ
ยิงยิงแบบสไนได้
อีบ้าเอ้ย เร็ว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 เนินสูงเนินสูงเออยิงขายิงขาล่วงไปหมันไส้ อะไรเอายิงเพื่อนที่ไหนโทษโทษโทษ นี่ไงนี่ไง ยิงสลับนัดเขาเรียกอ่ะรู้จักเปล่า เขาเรียกว่ายิงสลับนัด ไม่รู้จักเก็บจดจำแล้วนำไปใช้ไอ้หนุ่ม นี่ไง นี่นี่ อือเอ็นเคไม่โดนทั้งนัดเลยไหม
เวฟ เวฟ
อืออือ อยู่ไหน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 โผล่มาดิ แน่จริงก็โผล่มา
โอ้ย
เออใช่ลืมไปว่ามีระเบิดไฟนี่หว่า ยังไม่ทันได้ใช้เลยเลย
นี่นายมายิงอยู่ตรงนี้เองเหรอเนี่ย
เออ เอาไป หายระเบิดโอ้โห
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยห้องลับมีต้องมีของดี
ไหนไหนไหนห้องลับเหรอ
เอาว่าเอ้ยแค่ปืนกลที่เราเคยใช้แล้ว
นี่ไงเอายิงเพื่อนเฉย ระวังระวังระวังโอ้โหมาเยอะไปมาเยอะมาเยอะ ระวังระวังระวัง
โอ๊ยทางไหน
ไหนมันอยู่ทางไหนซ้าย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 
ซ้าย
เยอะด้วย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 
มีปืนอะไรบ้าง
ไปไหนล่ะเฮ้ย นี่ไงเออหมันไส้ นี่ อย่ามาแหยมกับพี่ไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นมีปืนพกด้วยมีปืนพกดอกดอกไม่เก็บด้วยนะเนี่ย
จริงดิ
ในนี้มีปืนอะไร
ไปทางนี้ไปทางนี้โซล่า เจอปืนอะไรอ่ะ
เฮ้ยต้องใช้ไอ้นี้ต้องใช้ปืนนี้ละกระสุนจะหมด
มามามาตามมาตามมาตามมา
เฮ้ยดาวมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ดาวมันอยู่ข้างข้างบนข้างบนข้างบน เออ ตัวไม่แม่นหรอกเรื่องปืนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยปืนปืนนี้
เอส เค เอาแล้วมันหยิบโล่ไปกลับไปด้วยนะ
<laughs>
อ๋อนี่ไงไม่กางเขนอยู่ตรงนี้ ไปทันปะวะ
เอ้ยเขาให้เราทำลายรถถัง
ไปทำลายรถถังใช่ป่ะจัดไฟจ้า ชอบอยู่แล้วเรื่องทำลายเนี่ย ไหนรถถังคันไหน
นะ เล็งเล็งคันที่ไม่ใช่พวกเรา
เออ เออ
นะคันที่ไม่ใช่พวกเราโอเคคันนี้
เออ โอ้ยล่วงล่วงล่วงช่วยก่อนช่วยก่อนตัวละ
นายอยู่ไหนโอ้โหโอ้โหยิงโหดมากโอ้โห
เออมันยิงโหดมาก โหดจริงโหดจริง
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
จึกจึกเลย อี
เออ
เออ เรียบร้อยเรียบร้อย
เหลืออีกคันนึงมันหลบอยู่หลังเพื่อน มันหลบอยู่หลังซากเพื่อน
ไหนวะ อยู่หลังซากเพื่อน ถอยถอยเลยละถอย เออ เออ
พังยัง
ยังไม่พังยังไม่พังยังไม่พัง
เอ้ย
เออ
พังเละตุ้มเป๊ะ
ยิงไปเออนั่นแหละเรียบร้อยไปเอาปืนด้วยกลับไปเอาปืน
เออเราใช้ปืนนี้ลุยมันคงไม่ไหวมั้ย
Going until the last
หรือไหว
ใช่ไหวเหรอจะเอาจริงดิ
<laughs> หยิบไปด้วยเนี่ยแหละ
โอ้โหโคตรโหดเลยสายบูล้างผลาญมาก แถมในบ้านแม่งมี อาร์ พี จี ด้วยว่ะ
เนี่ยมันจะเหลือรถถังฝั่งนู้นอีกเอ้ย
เออยิงไปยิงไปหนุ่มดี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 ทำดีอย่าให้มันยิงเราได้
เออ
ดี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 
Against them! Boil them in their steel coffin!
อือ โอ้โหเช็ดเข้ ยิงเดือดมากยิงเดือดมากตรงนี้
นะโมพุทโธสังโฆอิตังอีโม
โอ้โหปารานิโมเลยไหมฮะ ระวังด้วยระวังด้วยโอ้โหเป็นรูปป้ายรถอากาศ
เหลือรถถังฝ่ายนู้น
เหลือเยอะไหมเนี่ย
ในเรดาร์มีอันเดียว ไม่มีคันเดียวแต่ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่
ไอเรดาร์มีอยู่คันเดียว แล้วมันงอแล้วเลยนะ มันยิงออกมาจากข้างบนเหรอ นี่ไง
โอ๊ยอยู่ไหนของมันวะ
โอ้โหพี่สวัสดี โอ้โห เข้าไปข้างในเลยเข้าไปข้างใน อ้าวกำลังจะยิงเลยใช่ไหม
อยู่ไหนวะ
stealth ซะหน่อยจะ stealth ซะหน่อยนี่ไง
เฮ้ย
รถมันอยู่นี่
อ๋อ
รถมันอยู่นี่
นี่เอง
นี่ไง ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
จะไปไหนผมอยู่ข้างหลัง
เออ เออระเบิดแม่งอัดไส้มันมันมันมีความมันมีความมัน
แอล เฮ้ยมันยังมีรถถังอยู่อีก
มันมีอีกเหรอ
ในเรดาร์บอกอยู่
Not weaken your aim! You can
เรดาร์บอกอยู่ใช่ไหม
man, Chernov.
จัดไป
เหลือกระสุนกี่นัดเนี่ย
The cowards may hide in shadows,
เฮ้ยมีเก็บอยู่มีเก็บอยู่เก็บมองไม่เห็นแล้วโอ้โห
them. Another tank!
เป็นไงเป็นไงเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
นี่ไงล่ะ มันอยู่นี่ไงล่ะ
ไหนไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนโดนมันอยู่ไหน
เออ พัง
เออเออ ยิงเออ
มันพังแล้ว
ยิงซ้ำยิงซ้ำกลัวมันไม่ตายดี
Such a Dresov is the
โอเคตอนนี้เอาปืนเรากลับนะฮะ
My friends die
ไป
โอ้โหฉันมีชีวิตอยู่กับสองปืนนี้ได้นานๆเลยเนี่ย
โอ้ย ดีมากดีมากโซล่า
หนีเก็บตลอด
แจ่มโบ๊ะเลยเพื่อนเอ้ยชั่วโมงนี้ โอเคมา ผมกลับมาแล้วครับตอนนี้เราอยู่ในฟาร์มเลี้ยงหญ้า
Chernov, you have not.
You walk.
ไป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 ระวังด้วยระวังด้วย
ตอนนี้ต้องตามรถถังเพื่อนเราไป
ไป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 โอ้ถัง ที สี่สามแทงเจ็ดเครถ
ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ดีว่าตอนตอนนี้พวกเราโซ
นี่ตัวละดู
เออเรามานั่งด้วย <laughs> ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ดีว่าพวกเราโซเวียตมาทำอะไรตรงแถวแถวนี้แล้วพวกฝรั่งเศส
เออดีดีไปเลยไปเลยไปเลย คนเขาวิ่งนี่น่าสงสารเขานะดูข้างหลังเลยเอ้ยรอกูด้วยเว้ยกูขึ้นรถถังไม่ได้เอ้ย เอ้ยรอด้วยเอ้ยโอ้โหเช่นแค่วิ่งผ่าน
มีไป
เฮ้ยเครื่องวิ่งเลยรถถังไปแล้วโอ้ยวิ่งก่อนแล้วเว้ยวิ่งก่อนแล้วเว้ยพวกขับรถถังอ่ะกา
โอ้โหเดี๋ยวนะรถถังอะไรกัน เฮ้ย
หายแล้วลงดีไหมเนี่ย
ลงเถอะลงเถอะพวก
โอ้โห ยิงไล่กันเลยเว้ย
Bring down those towers!
เอ้ามีการโด ปืน
Use the Panzerschreck! When we clear this compound, we can revel in great victory!
มีการโดปืนเกิดขึ้น
Blow up those towers! Find some rockets!
โอ้โหล่วงไปล่วงลงไปล่วงลงไปล่วง
นะโมพุทโธเต็งนะโมจิ้มนะเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อนเออ จับไป ชุดใหญ่
ไฟกระพริบโอ้ปลาใส่ต้นไม้
ถอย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 ระเบิดระเบิดระเบิด ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ยังไม่ตายใช่ไหมเดี๋ยวดูไว้ดูไว้จดจำแล้วนำไปใช้ ยังยังไม่จบยังไม่จบจดจำแล้วนำไปใช้ บ้าเอ้ย ปืนอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่อยู่กันอย่างกับเพื่อน
จดจำแล้วนำไปใช้ ยังไม่จบสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งเริ่มตบทหาร หายไม่ไฟไฟระเบิดมาว่ะ ถอยก่อนถอยก่อน
เดี๋ยวตอนนี้ สองร้อยหกสิบเจ็ดนัด นานแสนนาน
หมดยัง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 
Dimitri! Blow it to pieces before they take position!
ยังเหลือเยอะไหมเหลือเยอะไหม
ไปเลยพี่
โอ้เจ็ดเคโคตรคนจริงว่ะ โอ้โหแถวนี้ไม่มีอะไรให้เลือกด้วย ยิงมันยิงมันยิงมัน นี่ไง นี่ไง ปาดิ
เออ
ยิงอะไรของมันวะเนี่ย
โอ้ยอยาก
อะไร
เฮ้ย
ทำอะไรทำอะไร
เอ๊ะเฮ้ย นี่สรุปนี่สรุปพวกเราอยู่ฝ่ายไหนกันแน่เนี่ยเริ่มจะงงประวัติศาสตร์โลกอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เพราะตอนนี้ฉันเห็นธงนาซีอยู่ตรงหน้า
ยิงไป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 
Where they
หลบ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 
พวกเราอยู่ฝ่ายไหนกันแน่เนี่ยโอ้
No mercy was shown to my comrades in Stalingrad.
นี่ไง ใจร่มใจร่มไอ้หนุ่ม
Mercy will be shown here.
อยู่ฝ่ายไหนก็ยิงไปก่อน
For an eye.
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร โอ้โหไม่เยอะด้วยทหาร สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนี่ศพทหารเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อย่ามีน้ำมัน
มา
หามันหาจุดเล็งไม่ได้ก่อน
มา นี่ไง headshot headshot โอเค
เห็นละ
ระวังตัวด้วยระวังตัวด้วยแถวนี้มันเกลื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ นี่ไง
ฟังไปหนึ่ง
headshot เอาไป เอาไป นี่ไง ไม่เห็นคน
เออ
นี่ ไอ้บ้าเอ้ยพวกนั้นมาเยอะด้วยเอาฮะเพื่อนฝั่งเรานี่หว่าตายห่าเลย หมาย เย้ ปิดซอยเลี้ยง เย้รถถังเรารถถังเรา
พวกเราทำได้
เย้
พวกเราเคลียร์สถานที่นี้ได้แล้ว
สุดยอดไปเลย เย้ โอเคคะแนนรอบนี้ผมน่าจะได้น้อยนะฮะแต้มจากที่ที่ได้มาโบนัสนี่รอบโบนัส รอบนี้นี่ไม่มีนะฮะ แล้วก็การป้องกันนะครับเพิ่มคูณมาจากคูณ หนึ่งจุดห้า เท่าเดิม
ผมก็ยังงง
ไม่ได้เพิ่มเลย
ผมก็ยังงงอยู่ดีทำไม บทโซเวียตในช่วงนี้คืออะไรกันแน่
โอ้โซล่าได้เยอะที่สุดโอ้โหสุดยอด
อืม โอเคสำหรับใครที่เก่งประวัติประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอะไรนะช่วงสงครามโลกครั้งที่สองของบทบาทโซเวียตนี่ก็ช่วยมาอธิบายใต้คลิปหน่อยนะครับผมก็สงสัยเหมือนกันเราอยู่ฝั่งไหนกันแน่วะ
ใช่ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่เก่งประวัติศาสตร์นะครับคอมเมนต์กันแบบว่าให้ละเอียดนะฮะจะได้รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะฮะสำหรับโซเวียตนะครับ
เพื่อเป็นความรู้ในอนาคต
ใช่ครับผมถือว่าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปด้วยกันนะครับ
ถึง ถึงแม้มันจะไม่ได้ใช้ในชีวิตจริง
อืมแต่ว่าก็เลยเรียนรู้เอาไว้เผื่อแบบว่าจะแบบเอาไปเล่าให้ลูกให้หลานฟังอะไรอย่างเงี้ย
อือ โอเค ตอน
โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคราวหน้าครับบ๊ายบาย